สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ กลับมาพบกับเราอีกแล้ว YunaKung นั่นเอง วันนี้นะคะคือวันที่ Season Pass 2 ของเกม Anno 1800 นะคะได้ออกมาให้ได้เล่นแล้ว และ DLC ตัวแรกที่ออกมานั่นก็คือ Seat of Power หรือบัลลังก์แห่งอำนาจ แน่นอนว่าการบริหารจัดการบ้านเมืองนะคะก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของผู้เล่น แต่ว่าในครั้งนี้นะคะ Seat of Power เนี่ยจะมอบอำนาจให้แก่ผู้เล่นทุกคนนะคะในการทำให้เมืองของ เพื่อนๆเนี่ยยิ่งใหญ่ขึ้นมามากกว่าเดิมอีก เพราะอะไรนั้นนะคะใน วันนี้เราก็จะมาพูดถึง DLC ตัวนี้แบบย่อๆกันนะคะ ว่าจะเข้าได้ยังไงบ้าง และใน DLC ตัวนี้จะมีอะไรบ้าง สามารถติดตามได้ในคลิปได้เลยนะคะ แน่นอนว่าก่อนที่จะเล่นตัว DLC นี้นะคะ เพื่อนๆจำเป็นจะต้องมีมันซะก่อนนะคะ แล้วก็สามารถซื้อแยกได้นะคะ ในราคา 270 บาทที่ Ubisoft Store นะคะ หรือว่า Epic Game Store นั่นเอง แต่ว่าถ้าใครที่อยากได้ครบหมดเลยของปีนี้นะคะ Season Pass 2 ก็ขายแล้วเช่นเดียวกันในราคา 670 บาท และถ้าซื้อที่ Ubi Store นะคะ ก็จะได้ลดอีก 20% ถ้าเอาเหรียญ Ubisoft เนี่ยไปแลกนะคะ และเช่นเคยกับการสร้างเซฟใหม่นะคะ สามารถใส่ DLC นี้ได้ตั้งแต่หน้า Setting เลยนะคะ เหมือนกับที่ผ่านมานะคะ ตลอดเลย แต่ว่าการที่โหลดเกมนี้จากเซฟเก่านะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากข้อความเล็กๆนี่ก็จะกลายเป็นข้อความที่ใหญ่ขึ้น พร้อมกับคำเตือนนะคะ ซึ่งเราแปลออกมาได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือการเปิดปิดของ DLC นะคะ ก็สามารถกดที่รูปได้เลยนะคะ แล้วก็การเลือกนี้ก็จะคงอยู่ถาวรในเซฟตลอดไปนะคะ แต่ว่าถ้าหากคุณเกิดเปลี่ยนใจหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลังจากตัดสินใจไปแล้วนะคะ ให้ทำการย้อนไฟล์เกมนะคะ กลับไปยังเซฟเก่าก่อนที่จะโหลดตัวเกมนี้เข้ามานั่นเอง ทำให้สรุปได้ว่าถ้าเพื่อนๆที่อยากจะเข้าไปทดลอง แต่ว่ารู้สึกไม่ชอบใจ ก็ต้องเก็บไฟล์ตัวเซฟไฟล์เกมเก่าไว้นะคะ เพื่อทำการย้อนเซฟกลับไปก่อนที่จะดาวน์โหลด DLC Seat of Power ขึ้นมานั่นเอง ถึงจะสามารถเล่นต่อได้โดยที่ไม่มี Seat of Power นะคะ นอกจากข้อความที่ขึ้นจะใหม่แล้วนะคะ ยังมีส่วนอื่นที่เพิ่มเข้ามาอีกนั่นก็คือการปรับเปลี่ยนค่า Influencer นะคะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอยากจะปรับเปลี่ยนให้ค่า Influencer มากขึ้นก็ปรับไปอยู่โหมด Easy นะคะ แต่ถ้าอยากให้ค่า Influencer เนี่ยน้อยลงก็ปรับไปอยู่โหมด Hard นะคะ ถือว่าเป็นการ challenge เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถเลือกได้ด้วยตัวเองเลย สิ่งต่อไปนั่นก็คือทำอย่างไรถึงจะสามารถเล่นตัวเกมนี้ในเซฟได้นะคะ อย่างแรกเลยที่จะต้องมีนั่นก็คือคนงานระดับ Investor นะคะ เริ่มต้นที่ 1 คนเท่านั้นก็จะสามารถปลดล็อกในส่วนของ Palace นะคะ หรือว่าเป็นปราสาทสำนักงานใหญ่นั่นเอง ในที่นี้นะคะจะมี 2 ส่วนนั่นก็คือปราสาทสำนักงานใหญ่เนี่ยจะสามารถสร้างได้แค่ 1 แผนที่ 1 เกาะเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในแผนที่นั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องอยู่ในทวีปของ Old World นั่นหมายความว่าแผนที่ของ DLC Sunken Treasure เนี่ยก็รวมอยู่ด้วย สรุปแล้วนะคะ สามารถสร้างได้แค่ 2 ที่นะคะ นั่นก็คือเกาะในแผนที่ Overworld และ DLC Sunken Treasure นะคะ และสร้างได้แค่อย่างละ 1 ที่เท่านั้น แต่ถ้าถามว่าแล้วยิบย่อยล่ะเกาะเล็กๆน้อยๆล่ะ จะสร้างได้ไหม ถ้าสร้างไม่ได้แล้วจะมีการครอบคลุมอำนาจไปถึงไหมนะคะ ต้องบอกว่ามันจะมีปราสาทอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นปราสาทหลังเล็กนะคะ ที่เอาไปวางไว้ที่เกาะย่อยๆได้ แล้วก็การทำงานเนี่ยก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้นี่เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของปราสาทใหญ่กันก่อนดูว่า ในแต่ละหน่วยงานหรือฝ่ายงานที่มีเนี่ยมีอะไรบ้างและทำงานมีผลกับสิ่งปลูกสร้างอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่หน่วยงานแรกที่มีเข้ามานะนั่นก็คือ Department of Administration นะคะ จะมีผลกับ Town Hall ต่อมานะคะเป็น Department of Culture นะคะ มีผลกับ Public Mooring Department of Labor นะคะ มีผลกับ Trade Union Department of Welfare มีผลกับสิ่งปลูกสร้างรอบๆ Palace และ Department of Trade มีผลกับ Harbor Master Officer และสำหรับทั้ง 5 ฝ่ายนะคะ ก็จะมีไอเทมในการช่วยบริหารอีกนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่เดียว มีอีกเยอะมากๆเลย เพื่อนๆจำเป็นจะต้องไปปลดล็อกมาเพื่อที่จะเอามาใช้กับเมืองของเพื่อนๆนะคะ และทีนี้นะคะ ก็มาดูกันที่ปราสาทหลังเล็กนะคะ ปราสาทหลังเล็กเนี่ยก็จะถือว่าเป็นสาขาย่อยนะคะของตัวปราสาทใหญ่นะคะ ที่อยู่ตามเกาะย่อยต่างๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะไม่สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้ครบทุกอันเหมือนกับปราสาทหลังใหญ่นะคะ เพียงแต่ว่าจะใส่ได้แค่ 1 อย่างนะคะ1ฝ่าย แล้วก็ตัวฝ่ายนั้นนะจะเป็นอะไรและไอเทมที่ใช้กับฝ่ายนั้นน่ะยังไงเพื่อนๆก็ลองศึกษาดูนะคะว่าแต่ละไอเทมเนี่ยมีผลอะไรบ้างแต่ละฝ่ายนะคะทำงานยังไงนะคะ เพื่อจะได้ตัดสินใจในการว่าจะใส่ฝ่ายไหนและไอเทมไหนลงไปในสาขาย่อยนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นคือการตกแต่งปราสาทนะคะ ในวิดีโอโปรโมทเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าปราสาทนั้นน่ะไม่ได้มีเพียงแค่อาคารสำนักงานอย่างเดียว ยังมีในส่วนของกำแพงต่างๆ มากมาย รวมทั้งการตกแต่งด้านในที่สวยงามนะคะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกตกแต่งกำแพงได้ถึง 9 แบบด้วยกัน และจำนวนของกำแพงนั้นก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของตัวเพื่อนๆเองนะคะ ว่าเลเวลเท่าไหร่จะสามารถสร้างกำแพงได้กี่อัน และใน 9 แบบนั้นมีกำแพงแบบไหนบ้าง ก็สามารถใช้จินตนาการของเพื่อนๆตกแต่งตัวปราสาทได้เลย ส่วนด้านในนะคะ นอกจาก ornament ที่เป็นของตกแต่งแล้วเนี่ย ยังสามารถใส่อย่างอื่นเข้าไปได้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์ พิพิธภัณฑ์ สวนดอกไม้ อันนี้เราไม่มั่นใจนะคะ แต่คิดว่าน่าจะใส่ในส่วนของ World Fair เข้าไปข้างในปราสาทได้อีก เรียกได้ว่าเพื่อนๆอยากให้เมืองของเพื่อนๆเนี่ยสวยแบบไหน หรืออยากจะให้เป็นยังไงนะคะ ก็ตามแต่จินตนาการของเพื่อนๆได้เลยนะคะ และทั้งหมดที่เราพูดมานะคะ ก็คือเป็นการแนะนำ DLC แบบคร่าวๆนะคะ ทีนี้เนี่ยตัวเราเองยังไม่ได้ไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับว่าไอเทมไหนมีผลกับอะไรนะคะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในกลุ่ม Anno 1800 TH นะคะ เพื่อจะได้ดูว่าไอเทมนี้มีความสามารถยังไง แล้วก็ใช้แบบไหนถึงจะดีที่สุดนะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีอีกหลายคนเลยนะคะ คอยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นตลอดเวลา และถ้าใครมีอะไรที่สงสัยและอยากจะถามเราโดยตรงนะคะ ก็สามารถถามมาได้ที่แฟนเพจ Facebook นะคะ YunaKung Area 27 นะคะ หรือว่าถามตอนที่เรา stream อยู่ใน Twitch ก็ได้ เราเล่นเกมอะไรอยู่เราก็จะตอบเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดแล้วก็รักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย